สวัสดีครับ วันนี้เรา จะมา ทำการเก็บรักษาพระนะครับ พระปิดตานะครับ นี้ผม เช่ามาเป็น พระปิดตาของหลวงปู่คีบ หลังปิดแบบ หลังแบบพระปิดตาหลังแบบหลวงปู่คีบนะครับวาระ9รอบ อันนี้มันจะเห็นแป้นคีย์บอร์ดครับผมอยู่ในที่ทำงานนะก็ อาศัยช่วงว่างๆครับทำการเก็บ แกะรักษาแกะดูพระนะครับ ก็ เริ่มแรกเลยพระที่ได้มาจะเป็นอยู่ประมาณนี้ครับผมกล่องนะครับก็เปิดขึ้นมาปุ๊บ ก็จะเป็นฟองน้ำนะครับ แล้วก็เป็นตัว โฟม กับกำมะหยี่นะครับกันพระกระแทกด้านข้างนะครับแล้วก็เป็นตัวพระ ผมก็จะ ทำการแบบ คือเรามันด้วยความที่ว่าเป็นพระผงนะครับ กล้องไม่โฟกัสเดี๋ยวคราวหน้าอาจจะทำคลิปแบบเป็นแบบ กล้องหลังดีๆขาตั้งดีครับอันนี้อยู่ในที่ทำงานนะอาศัยเวลาว่างครับผม ก็เขาจะมาอย่างนี้ครับ คือมันก็จะมีความรู้สึกแบบว่าไอ้เนี่ยด้านหลังเนี่ย มันแข็งๆนะครับผมก็ กลัวว่ามันจะ ทำให้พระ กระแทกครับ เกิดการกระแทกได้แล้วก็จะมีพวกตำหนิพวกอย่าง นี้ จะมีไอ้เป็นตุ่มๆขึ้นมานะครับจากการ ปั๊มกล่องครับนี่เราก็มาทำการจัดการ เก็บ รายละเอียดเล็กน้อยนะครับ เป็นการรักษาพระของเราเนาะ ไอ้ขาวๆเนี่ยมันก็ ระดับหนึ่งนะครับช่วยในการกันกระแทกระดับหนึ่งแต่ผม มีบับเบิ้ลเหลืออยู่ ทีนี้เนี่ยจากแรกอยู่ด้านหน้าใช่ไหมครับผมก็จะเอามาใส่ตรงนี้ นะครับมาใส่ตรงนี้แทนนะครับ นี่ไปเลยนะครับด้านหลังพระจะได้นิ่มลงมาหน่อยขึ้นมาหน่อยนิ่มขึ้นมาหน่อยครับไม่ได้นิ่มลงนะ นิ่มขึ้นมาส่วนใบรายการ นะครับ ก็ใส่ไว้อย่างนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ดูนะผมขอเล็งก่อนนะจะใส่ไว้อย่างนี้นะครับ ผมก็จะเอาตัวเนี้ย ใส่เข้าไป กลับคืนนะครับก็จะเป็นการเหน็บใบรายการมาด้วยในตัวนะครับ เหน็บใบรายการไปด้วยในตัวเลยนะครับก็จะไม่หลุดไปไหนละ ปึ๊บไม่หลุดยากมากเพราะว่าตัวนี้ดันไว้แล้ว แล้วก็ต่อไปครับองค์พระนะครับที่เรา สาเช่าบูชามานะครับเราชอบเรานะ ก็ใส่ลงไปครับเห็นไหมครับจะมีฟองน้ำ ด้านล่างให้และ ด้านหลังขององค์พระก็จะ ผมว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะ ทีนี้ด้านหน้า เมื่อเราเอาฟองน้ำที่เคยอยู่ด้านหน้าไปด้านหลังแล้วจะปิดอย่างนี้เลยมันก็ ลำบากนะครับคือมันจะพระก็กระเด้งไปมาเหมือนเดิมครับ ก็ใช้ตัวนี้ครับบับเบิ้ลนะครับ ก็ตัดไป นี่ประมาณนี้ ก็พับไปสอง พับไปพับเดียวก็พอครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ ใส่อย่างนี้เลย ซึ่ง ผมลองแล้วกับเหรียญต่างๆที่ผมได้มานะครับก็ เดี๋ยวเนี่ยครับเขย่าไม่มีสั่นเลย นิ่งกริบนะครับ ไม่มีเสียงเลยนะ <laughs> ถ้าเป็นของเดิมมาอย่างเงี้ย เนี่ยมาอย่างเงี้ยปึ๊บ ลองสั่นดูดิ กึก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 ครับ มันจะกระแทกมือเลยครับ ถือว่าเป็นการ เผื่อใครอยากทำตามเผื่อใครเห็นว่าเอ้ยไอคนนี้มันคิดดีว่ะ ลองทำตามเขาดีกว่านี่ก็ ไม่ว่ากันครับผม ก็ถือเป็นการแบบเก็บรักษาพระของเรานะครับเวลาบางทีเรา ไปปล่อยต่อ เผื่อมีคนเขาเช่าบูชาหา ไปดูแลต่อจากเราเนี่ยครับก็ ถ้าเราทำอย่างเงี้ยไปเขาก็โอ้แสดงว่าคนเนี่ยเขา มีความเอาใจใส่กับการ แพ็ค การดูแลรักษาพระนะครับไม่ใช่ว่า ไอ้ปล่อยให้กระแทกไปกระแทกมาตอนเวลาที่เขาขนส่งนะครับ ผมว่าดีนะเป็นสิ่งที่ดีนะครับมา ทำต่ออีกสักองค์เนาะ เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญ นี่คือกระแทกยังไงก็ไม่แตกไม่หักหรอกครับแต่ว่า พระเหรียญเนี่ยเขาจะ เน้น อย่างผมเนี่ยไม่ใช่เขาหรอกนะผมนี่แหละ จมูกอะไรเงี้ยนะครับถ้าเผื่อเรา เก็บไม่ดีนะครับเผื่อปล่อยให้เขาแบบเขย่าแล้วมันสั่นๆเงี้ยมัน ตรงจมูกตรง ด้านหน้าของพระที่เป็น นูนๆสิ่งต่างๆที่เป็นนูนๆขึ้นมาเงี้ยครับ ก็จะทำให้เหรียญเราสึกแล้วก็ คนที่เช่าหา ไปดูแลต่อก็อาจจะรู้สึกว่าอุ๊ย พระไม่สวยพระไม่ดีพระแบบ นั่นนู่นนี่นี่นะครับก็จะกลายเป็นตำหนิจากเหรียญแบบดีๆนะครับ แต่ก็กลายเป็นว่า เป็นเหรียญมีตำหนิไปเลยนะครับ นี่ เขย่าไม่มีสะเทือนเลย ง่ายนิดเดียวครับทำ ใช้เวลาว่างครับดีกว่า ไปหา ทำอะไรที่มันไม่ดีอย่างพวก ที่การพนันออนไลน์อะไรต่างๆนะครับไม่ดีเลยนะครับ ยังไงก็นี่แหละวิธีเก็บรักษาพระของผมนะครับแบบ การกระแทกนั่นโน่นนี่นะครับ แกะออกมาก็ไม่ได้เสียหายครับผมเนี่ย นี่เขาก็จะอยู่อย่างนี้ ก็ขอบคุณที่รับชมครับผม ถ้าเสียงมันเบาไปหน่อยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตอน อัพคลิป แต่ผมทำคลิปในมือถือเนี่ยมันไม่ได้ทำลงคอมนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ค่อยว่ากันเนาะถ้ามีอะไรแบบ อยาก ให้ดู นะครับเดี๋ยวอัปโหลดคลิปอีกที ข้างหน้าจะเป็นพระ หลวงปู่องค์ไหนเหรียญอะไรเดี๋ยวคอยติดตามกันครับผมขอบคุณครับ